ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5743 เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เย่เฉินถอนหายใจเบาๆพูดด้วยรอยยิ้ม วันนี้เป็นวันดี ไม่เพียงฉันได้พบคุณสองคน ยังมีน้าหญิงเล็กและน้าชายทั้งหลาย ได้รับรู้เหตุการณ์ในอดีตเกี่ยวกับพ่อแม่ของฉันที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน อีกทั้งแถมด้วยเรื่องการแก้ปมที่อยู่ภายในใจของฉันตลอด 20 ปีที่ผ่านมาได้ช่างเป็นเรื่องที่ทั้งน่าปลาบปลื้มและน่ายินดีอย่างยิ่งจริงๆ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ น้ำตาของอันชีซานยิ่งไหลรินออกมาอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไป สาเหตุหลักที่เขาไม่ต้องการรับยาเม็ดฟื้นชีพ เป็นเพราะเขารู้สึกว่าตนเองไม่คู่ควรกับยาเม็ดฟื้นชีพนี้ แม้จะเป็นความกตัญญูของหลานชายคนโต แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าตาอย่างเขาไม่มีคุณสมบัติไม่คู่ควรที่จะได้รับความกตัญญูจากหลานชายคนนี้ เมื่อได้ยินว่าเย่เฉินไม่โทษเขาอีกต่อไป หินก้อนใหญ่ที่ตรึงแน่นอย่างยาวนานภายในหัวใจของเขา ในที่สุดก็ถูกปลดปล่อยออกไป ในเวลานี้ เย่เฉินมองไปที่อันชีซาน พูดว่า คุณตา ในวันที่เป็นมงคลและน่ายินดีเช่นนี้ ฉันอยากจะดื่มกับคุณสักหลายแก้ว ดังนั้นโปรดทำตัวให้สุขใจไร้กังวล รีบรับประทานยาเม็ดฟื้นชีพหลังจากนั้นค่อยมาดื่มกัน เมื่อรู้สึกสุขใจไร้กังวลจะสามารถดื่มเพิ่มได้อีกหลายแก้ว เมื่อเห็นว่าเย่เฉินพูดเช่นนี้ อันฉีซานก็ปล่อยวางภาระภายในใจของเขา พยักหน้าอย่างหนักแน่นพูดว่า ดี ถ้าเช่นนั้น อีกสักครู่เฉินเอ๋อจะต้องมาดื่มกับตาให้มากๆ นายหญิงผู้เฒ่าอันผู้เป็นยายที่อยู่ด้านข้างก็พูดอย่างมีความสุขเช่นกัน เฉินเอ๋อยายขอให้คุณหงช่วยเตรียมส่วนผสมของมะเขือม่วงหั่นชิ้นทอดที่คุณชอบตอนยังเด็กให้คุณ ไม่รู้ว่าคุณยังจำได้ไหม มะเขือม่วงหั่นชิ้นทอดที่ยายทำมีรสชาติอย่างไร เย่เฉินพยักหน้า พูดด้วยรอยยิ้ม แน่นอน ฉันย่อมจำได้ มะเขือม่วงหั่นชิ้นทอดกรอบนอกนุ่มใน ทั้งหอมทั้งรสชาตินุ่มละมุน เมื่อกัดอยู่ในปาก ความร้อนแทบลวกปากจนพอง แต่ก็เป็นรสชาติที่ดีที่สุด มะเขือม่วงหั่นชิ้นทอดของคุณยายต้องรับประทานในตอนร้อนๆ คุณยายรู้สึกปลาบปลื้มอย่างถึงที่สุด เดินเข้าไปจับแขนเย่เฉิน กล่าวด้วยความสุขใจอย่างยิ่ง ไปกันเถอะ ไปที่ห้องอาหารกัน อาหารพร้อมแล้ว เย่เฉินยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ยอมขยับ พูดอย่างจริงจัง คุณตาและคุณยายรับประทานยาเม็ดฟื้นชีพก่อน จากนั้นพวกเราค่อยไปรับประทานอาหารค่ำก็ยังไม่สาย อันฉีซานพยักหน้า หันไปพูดกับภรรยาของเขา ในเมื่อนี้เป็นความกตัญญูจากหลานชายของฉัน ไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนฉันก็จะรับมันไว้ พวกเราติดหนี้น้ำใจมากมายจากเฉินเอ๋อ หนทางเดียวที่จะตอบแทนได้ คือต้องพยายามมีชีวิตให้ยืนยาวมากที่สุด เมื่อได้ยินเช่นนี้ เย่เฉินยิ้มออกมาเล็กน้อย แต่ไม่ได้พูดอะไร เขารู้ว่านายผู้เฒ่าต้องการเหตุผลเพื่อโน้มน้าวใจตัวเองและสำหรับสิ่งตอบแทนนั้นเขาไม่เคยคิดต้องการมันเลยเมื่อเป็นเช่นนี้นายหญิงผู้เฒ่าก็ไม่ปฏิเสธอีกต่อไปพยักหน้าถอนหายใจในเมื่อสิ่งนี้เป็นความกตัญญูจากหลานชายของฉันแน่นอนว่าฉันจะไม่ทำให้เขาผิดหวังเย่เฉินรีบตีเหล็กในขณะที่กำลังร้อนรีบส่งยาเม็ดมอบให้กับคนทั้งสองอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกันภายในใจของเขาก็อดคิดไม่ได้ว่าการมอบยาให้ผู้อาวุโสนั้นช่างยากเย็นแสนเข็ญไม่อาจทำอย่างตรงไปตรงมาไม่เหมือนคนหยาบเช่นหงห้ายามที่มอบยาเม็ดให้ด้วยตนเองเขาแค่คุกเข่าลงบนพื้นวางมือไว้เหนือศีรษะเพื่อรับยาเม็ดจากนั้นโขกศีรษะลงบนพื้นแค่เอ่ยปากว่าขอบคุณอาจารย์เย่ที่ประทานยาเม็ดให้เพียงแค่นี้กระบวนการส่งมอบยาเม็ดก็เสร็จสิ้นหลังจากถอนหายใจคำหนึ่งเย่เฉินพูดกับคนทั้งสองว่าคุณตาคุณยายรีบรับประทานยาเถอะเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ไปรับประทานอาหารค่ำด้วยกันหลังจากคุยกันมาตั้งนานฉันเริ่มรู้สึกหิวบ้างแล้ว ทั้งสองหันไปมองหน้ากันก่อนจะรับยาเม็ดเข้าไปถืออยู่ในมือจากนั้นมองไปที่ยาเม็ดสุดท้ายมองไปที่เย่เฉินและลูกชายหญิงทั้งสี่พวกเขาค่อยส่งยาเม็ดเข้าปากพร้อมกันนอกจากเย่เฉินคนตระกูลอันทุกคนรวมทั้งหลี่ยาหลินใช้สายตาทะเบิดกว้างจ้องมองไปที่ผู้เฒ่าทั้งสองอย่างไม่กระพริบต้องการที่จะเห็นประสิทธิภาพของยาเม็ดฟื้นชีพด้วยตาตนเองแม้แต่นายใหญ่ของเย่เฉินอันชงชิวในการประมูลเขาได้เคยเห็นผลของการรับยาเม็ดฟื้นชีพเพียง1 ใน 4เท่านั้นแต่ไม่เคยเห็นผลของยาเม็ดฟื้นชีพเต็มเม็ดผู้เฒ่าทั้งสองต่างมองหน้ากันพวกเขาก็ต้องการที่จะเห็นผลของการย้อนเวลากลับในตำนานของยาเม็ดฟื้นชีพจากใบหน้าของกันและกันยาเม็ดฟื้นชีพไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อยาออกฤทธิ์เต็มประสิทธิภาพเหมือนการมองดูภาพสไลด์ที่ฉายภาพถอยหลังผมสีขาวราวหิมะของผู้เฒ่าทั้งสองคนเปลี่ยนกลายเป็นสีดำอย่างรวดเร็วริ้วรอยลึกบนใบหน้าของพวกเขาดูเหมือนจะเติมเต็มขึ้นมาในทันทีใบหน้าที่หย่อนยานยังมีความเต่งตึงเพิ่มขึ้นสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งสองมองดูคู่ของตนที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาเกือบทั้งชีวิตที่ผ่านมาล้วนเห็นว่าต่างฝ่ายต่างค่อยๆแก่ตัวลงแต่จู่ๆตอนนี้กลับอ่อนวัยลงอย่างรวดเร็วในใจของคนทั้งสองทั้งรู้สึกประหลาดใจทั้งมีความยินดีประสบการณ์อันยอดเยี่ยมนี้ทำให้ความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มีต่อกันพลุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้งแต่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกลับอยู่ภายในร่างกายของทั้งสองคน สมองของนายผู้เฒ่าที่สมองเสื่อมเพราะโรคอัลไซเมอร์เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นเดิมที่เขาเป็นคนฉลาดสามารถขบคิดได้อย่างรวดเร็วแต่ความทุกข์ทรมานจากโรคอัลไซเมอร์ก็เหมือนเครื่องยนต์ของรถสปอร์ตในตำนานที่มีปัญหาไม่อาจซ่อมแซมแก้ไขได้ความเร็วเริ่มช้าลงช้าลงและอ่อนกำลังลงเรื่อยๆแต่ตอนนี้เขาสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าความรู้สึกของการทำงานด้วยความเร็วสูงของสมองได้กลับมาอีกครั้งความทรงจำที่ก่อนหน้านี้หลงลืมหรือจางหายไปชั่วพริบตาก็ย้อนคืนกลับมาเหมือนสายน้ำหลากที่ท่วมท้นในทันทีรู้สึกว่าทุกสิ่งที่พังทลายลงก่อนหน้านี้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในสมองอย่างรวดเร็วสำหรับนายหญิงผู้เฒ่าเธอรู้สึกว่าสภาพร่างกายของเธอเปลี่ยนแปลงเป็นดีขึ้นอย่างมากทำให้เธอได้รับความรู้สึกเหมือนเมื่อ 20 ปีก่อนกลับคืนมาความรู้สึกย้อนเวลากลับไปเช่นนี้ทำให้เธอตื่นเต้นและมีความสุขแต่ในวินาทีถัดมาจู่ๆเธอก็ปิดหน้าและร้องไห้ออกมาอย่างขมขื่นเนื่องจากเมื่อ 20 ปีก่อนเป็นปีที่ลูกสาวคนโตและลูกเขยสุดที่รักของเธอถูกฆ่าตายเช่นเดียวกันกับเธอหลังจากสัมผัสประสบการณ์ส่วนตัวที่รู้สึกว่าตัวเองอายุน้อยกว่า 20 ปีนายผู้เฒ่าก็นึกถึงการตายของลูกสาวและลูกเขยที่เขาได้เคยหลงลืมไปนานแล้วช่วงเวลาหลังจากนั้นตามมาด้วยอารมณ์ความรู้สึกไม่มั่นคงและเริ่มร้องไห้เงียบๆคนอื่นที่ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกนี้ด้วยตนเองจึงไม่ทราบว่าทั้งสองร้องไห้ทำไมคิดว่าแค่รู้สึกยินดีจึงร้องไห้ด้วยความดีใจดังนั้นทุกคนจึงเดินไปข้างหน้าเพื่อปลอบโยนพวกเขาอันชงชิวกล่าวว่าพ่อแม่คุณสองคนร้องไห้ทำไมเมื่อเห็นว่าพวกคุณอายุน้อยลงทำให้พวกเรามีความสุขมากใช่อันโยโยกล่าวเสริมว่าพ่อแม่ใบหน้าของคุณสองคนดูอ่อนวัยลงกว่า10 ปีจริงๆนะน่าทึ่งมากคู่สามีภรรยาสูงอายุมองหน้ากันต่างทราบว่าทำไมอีกฝ่ายถึงร้องไห้นายผู้เฒ่าเป็นคนแรกที่เช็ดน้ำตากอดนายหญิงผู้เฒ่าไว้ในอ้อมแขนเบาๆปลอบประโลมเหมือนปลอบเด็กเอาละอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้วันนี้เป็นวันแห่งความปิติยินดีอย่างยิ่งอยู่ต่อหน้าเชิญ เราทั้งคู่อย่าร้องไห้อีกเลยนายหญิงผู้เฒ่าเช็ดน้ำตาผงกศีรษะอย่างหนักแน่นพูดด้วยรอยยิ้มฝืนอย่างยิ่งไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้เชิญคงจะหิวมากแล้วฉันรออาหารมื้อนี้มาเป็นเวลาถึง20 ปีจะให้ฉันรออีกสักครู่คงไม่อาจทนได้ เชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุนสามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่องเพียงเดือนละ10 บาทเท่านั้นสามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ขอบคุณครับ